สวัสดีครับผู้ชม ข่าวดี มาก สำหรับผู้ที่เก็บเหรียญ2 บาทไว้เยอะ แต่มีหลายต่อหลายคน คิดว่าเหรียญ2 บาทนี้ ไม่มีราคา ดูให้ดีนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ภาพพระบรมคู่ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและ รัชกาลที่6นะครับร.6 เหรียญ2 บาทนี้มีลักษณะเหรียญขอบเหรียญนะครับจะมีความหนา มากนะครับ ความกว้างก็ประมาณเท่ากับเหรียญ2 บาท ที่เป็นสีเงิน นะครับ ถ้าใครมีเหรียญแบบนี้เก็บไว้ อย่าได้กังวลใจ เช็คกันเลย นะครับ ดูเลยนะครับ ถ้าคุณเจอนะครับเหรียญตามที่เราต้องการนะครับรับซื้ออยู่ที่ 50,000 บาทเลยทีเดียว ด้านหลังก็จะเป็น ประเทศไทยนะครับเหรียญครบ72 ปี การสหกรณ์แห่งชาตินะครับ26 กุมภาพันธ์200ประธานโทษ2531 2 บาท เหรียญที่ผู้ชมดูอยู่ณตอนนี้นะครับเป็นเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไป นะครับ ถ้าใครเจอเหรียญแบบนี้นะครับ รับซื้ออยู่ที่ราคา 50,000 บาทเลยนะ ดูให้ดีนะครับเหรียญแบบนี้ แล้วเหรียญราคา 50,000 นี้เป็นแบบไหน อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องที่ไหนนะครับ รับรองไม่พลาด ดูให้จบนะครับคลิปนี้สำคัญมากสำหรับผู้ที่เก็บเหรียญ2 บาทไว้เยอะ ด่วนเลยนะครับ ต้องเจอแน่นอน นะครับมันก็ไม่แน่เหมือนกันแต่ถ้าผู้ที่เก็บไว้เยอะอาจมีสิทธิ์เจอ แต่มันก็ไม่แน่นะครับแต่ถ้าผู้ที่มี 2-3 เหรียญก็อาจจะเจอก็ได้ มันก็ไม่แน่นอนนะครับแต่ถ้าใครมีตรงตามที่ผมนำเสนอนะครับ 50,000 บาท แต่เหรียญของท่านจะ อยู่ในสภาพ UNC เท่านั้นนะครับถ้าผ่านการใช้นี่ผมให้เลย 20,000 นะครับชมด้านหน้าเลย เหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับแบบทั่วไปนะครับที่ผมมีรอยมาร์กจุดไว้สีฟ้านะครับที่เขียนว่ารัชกาลที่ 6 จะห่างจากพระบรมรูปส่วนเหรียญทางด้านขวามือนะผู้ชม ชิดเกือบจะติดเลยนะผู้ชม เห็นไหม คำว่ารัชกาลที่6ส่วนรัชกาลที่9นั้นปกติทั่วไป นะครับ ถ้าใครมีแบบนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือผ่านการใช้หน่อยสภาพนี้ครับผมให้เลย 20,000 จุดสังเกตด้านหลังผู้ชมดูไหมครับเห็นไหมครับคำว่า72 ปี จะนะครับ จะต่ำลงมาเลยนะครับล่นต่ำลงมาเลยเหรียญทางด้านขวามือนะต่ำลงมาที่ผมมีรอยมาร์คสีฟ้าไว้ นะครับเหรียญทางด้านขวามือก่อนนะผู้ชมดูทางด้านขวามือก่อน นะครับแล้วก็จุดช่องไฟ ระหว่างวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2531 เหรียญทางด้านขวามือนะครับจะมีช่องไฟที่ ไม่ห่างมากนะครับส่วนเหรียญทางด้านซ้ายมือที่เป็นแบบทั่วไป จะมีความห่างนะครับสังเกตง่ายๆครับดูตรงคำว่ากุมภาพันธ์เห็นไหมครับไม่หันอากาศ ตรงทอธงนะครับ จะ ชิดเกือบจะใช่ใกล้ กับ คำว่าแห่งนะครับแห่ง ใกล้ติดกับสระแอนะครับสระแอ เห็นไหม แล้วก็72 ปีเห็นไหมครับจะมีช่องไฟที่ นะครับชิดเลย ไม่ห่างมากส่วนเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับผู้ชมห่าง ถ้าใครมีแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับผมให้เลยครับสภาพ UNC นะ 50,000 บาท ซื้อจริงครับขอให้มี นะครับ ถ้าใครครบ ตามที่ผมบอกนะครับขอย้ำนะครับ 50,000 บาทแต่ถ้าผ่านการใช้สภาพนี้นะ ผมให้ครับ 20,000 ผมให้เลย โอเคครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลา ลืมไป ผมจะฝากที่อยู่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับเผื่อใครมีแล้วติดต่อไป แล้วก็นัดเจอแล้วก็จ่ายตังค์กันเลย นะครับ วันนี้สมควรแก่เวลาของผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับไว้พบกันในวิดีโอหน้าในครั้งต่อไป ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ